วุ้นผงตาโทรศัพท์กับเมนูพื้นถิ่นวันนี้ขอเสนอหมี่พันลับแลอาหารพื้นถิ่นของจังหวัดอุตรดิตถ์ที่ไม่ง้อข้าวแคบจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลย เริ่มต้นด้วยการทำไส้กันก่อนโดยแช่หมี่ให้นิ่มแล้วนำหมี่ไปลวกให้สุก จากนั้นนำมาปรุงรสด้วยการใส่ถั่วงอกลวก เติมพริก กุ้งแห้งฝอย น้ำตาล น้ำปลา กระเทียมเจียว มะนาว ปิดท้ายด้วยต้นหอมผักชีซอยจากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากัน มาถึงขั้นตอนสำคัญในการทำแป้งด้วยวุ้นผงตราโทรศัพท์ต้มฟักทองบีทรูทและบรอกโคลีแยกไว้แต่ละหม้อแล้วนำไปปั่นเติมน้ำปั่นให้ละเอียด จากนั้นใส่วุ้นผงตาโทรศัพท์ คนให้เข้ากันแล้วแช่ทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีจากนั้นนำวุ้นไปต้มให้เดือด เช็ควุ้นให้ละลายดีโดยสังเกตได้จากไม่มีวุ้นผงติดที่ทัพพีแล้วยกลงจากเตาเติมงาดำตักวุ้นใส่จานและเกลี่ยให้เป็นแผ่นเหมือนแป้งข้าวแคบ เพื่อให้วุ้นเย็นตัวเร็วขึ้นควรทำในถาดแช่น้ำแข็ง จากนั้นใส่ไส้ที่เตรียมไว้แล้วห่อม้วน จัดใส่จานให้สวยพร้อมรับประทาน